สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ PBB Asia ขอขอบคุณทุกกำลังใจและทุกการรับชมค่ะ เกินต้านนะคะ สาวไทยเราในวันนี้แคนาดาแก้เกมมาดีมากๆเลยค่ะ รวมทั้งผู้เล่นของเขาสูงใหญ่ และเกมของไทยวันนี้กับแคนาดาแอดคุ้นๆว่าเหมือนเราแข่งกับใครมาก่อนนั่นก็คือโปแลนด์ใช่ไหมคะ มีบล็อกที่สูงใหญ่และก็มีเกมเสิร์ฟที่หนัก และบุ๋มบิ๋มของเราก็ไม่ใช่วันของเธออีกเช่นกันนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายเกมนะคะสำหรับทีมไทยเราไปชมมุมมองแฟนๆนะคะ หลังเกมเป็นยังไงกันบ้างท่านแรกเป็นแฟนไทยนะคะ ได้บอกว่าโค้ชแคนาดาคนนี้เขาเก่งจริงๆ ตาดีเหมือนทีมเราเลย วันนี้เล่นดีทั้งสองทีม แต่เขาได้เปรียบเรื่องความสูงกว่า และคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าสิ่งที่แคนาดาเหนือกว่าไทยอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือกองสเกลคือปิดไทยได้ดีมากๆ ส่วนไทยเราปิดเกรของเขาไม่ได้เลย เช่นกันนะคะ แฟนท่านนี้ได้บอกว่าทีมแคนาดาสเกลไทยมาเต็มที่ รู้ว่าทีมไทยแพ้ทางบอลยกสูงก็ยกสูงแทบทุกลูก คือเวลาเขายกบอลสูงนี่ทีมไทยเราหมดสิทธิ์บล็อกเลยนะคะ ทุกคนสงสัยคงต่อตัวกันขึ้นบล็อกแล้วค่ะเพื่อนๆงานนี้ และคอมเมนต์ถัดไปนะคะ คิดเหมือนแอดเลยค่ะ ได้บอกว่าคิดว่าโค้ชแคนาดาคงแก้เกมไทยโดยการนั่งดูแมตช์ที่ไทยแข่งกับโปแลนด์แล้วแพ้ ก็เลยรู้ว่าต้องใช้แผนยังไงถึงจะจัดการกับทีมไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นการตบที่สูงเล่นบอลเร็ว และก็ตีเหนือบล็อกเหมือนโปแลนด์จริงๆ และมีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ได้บอกว่ามันใช่เลยละยกสูงที่ไรตีได้แต้มทุกที่ และอีกท่านนะคะ ได้บอกว่าเขา scout ผู้มาจนพรุนแล้วสมกับที่คุยไว้จริงๆ scout อีกแล้วนะคะ ทุกคน scout scout และก็ scout และคอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะ ได้บอกว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าเขามีความกระหายที่อยากจะชนะเรา และอีกคอมเมนต์นะคะ ได้บอกว่าวันนี้แคนาดาคงปลดล็อกละอยากชนะไทยมาตลอดถึงขนาดประกาศผ่านสื่อเลยนะคะ บอกว่าจะเอาชนะทีมไทยให้ได้และ scout ตัวเซตมาอย่างดี อีกท่านนะคะคอมเมนต์นี้บอกว่าต้องยอมรับเลยว่าส่วนใหญ่ที่เขาได้แต้มนั้นมา เพราะว่าเขารับเหนียว คือ skill ดีทุกช็อตเสิร์ฟดี รับเหนียวบล็อกแน่นตีจม เกินต้านจริง ๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่าวันที่แพ้โปแลนด์ก็ไม่มีใครคิดว่าไทยจะจบที่ 2 ของกลุ่มได้ สุดท้ายก็เอาชนะโดมินิกันมา เพราะฉะนั้นจงมีศรัทธาเสมอ และแฟนท่านนี้ก็พูดได้น่าสนใจนะคะ ได้บอกว่าเจอแคนาดาก็ feel เดียวกันกับเจออเมริกานั่นแหละทั้งรูปร่างที่คล้ายกันแถมนักกีฬาของเขาก็เล่นในลีกมหาวิทยาลัยอเมริกากันเยอะ และท้ายนี้ขอแปะคำสัมภาษณ์ของโค้ชแคนาดานะคะ โดยบอกว่าเอาแรงผลักดันมาจากไทยที่เอาชนะตุรกีได้ในรอบ 4 ปี และเอาชนะโดมินิกันมาได้ในรอบ 6 ปี การที่เราแพ้ในวันนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้จะไม่ชนะ และก็ได้ดูวิธีการเล่นของทีมโปแลนด์ว่าเล่นอย่างไรถึงจะชนะไทยได้สำหรับทีมไทยเราก็มองแมตช์ต่อไปนะคะ ในวันพรุ่งนี้พบเยอรมันเวลา 2 ทุ่มท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ